สวัสดีครับบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ผมก็ได้เลือกมาที่ ห้า คู่ ส่วนใหญ่ก็ยังคงอยู่กันที่ลีกรองของทวีปยุโรปกันทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยนะครับ สรุปผลคู่ฟุตบอลเมื่อวานทั้งหมด สี่ คู่ที่ผมได้เลือกวิเคราะห์ไปนะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกเป็นคู่ วี วี ไอ พี ที่ผมได้กดบิลส่งให้สมาชิก วี วี ไอ พี ทางไลน์กันนะครับ วี วี ไอ พี เมื่อวานนี้ผมเลือกไปที่ลีกรัสเซียนะครับ เป็นคู่ระหว่าง ซี เอส เค เอ Moscow เจอกับ เอฟ เค Sochi นะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยผมเลือกต่อ มอสโกไปที่ราคาปอปอนะครับ จบเกมครับเป็น ซี เอส เค เอ Moscow เอาชนะโซชีไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ ก็คู่นี้กินเต็มไปนะครับ ก็ยินดีกับสมาชิก วี วี ไอ พี ทุกๆท่านที่ได้ตามบินนี้นะครับ ส่วนผลฟุตบอลอีก สาม คู่นะครับที่ได้วิเคราะห์ที่หน้าช่องนะครับ คู่แรกนะครับมอโมกับซิริอุสคู่นี้ผมเลือกรองซิริอุสที่ราคาลูกครึ่ง จบเกมเป็นมอโมเอาชนะไป สามหนึ่ง คู่นี้เสียเต็มนะครับ คู่ถัดมานะครับบูรุกิมกับ เอฟ เค เจิฟคู่นี้ผมเลือกรองเจิฟไปที่ราคา สอง ลูกควบ จบเกมเป็นบูรุกิมเอาชนะเจิฟไปที่ ห้าศูนย์ เสียเต็มนะครับ และคู่สุดท้ายครับโรเซนบอกกับทอมโซนะครับ คู่นี้ผมเลือกต่อโรเซนบอกที่ราคาครึ่งลูก จบเกมเป็นโรเซนบอกเอาชนะ สามศูนย์ คู่นี้กินเต็มนะครับ ก็สำหรับเมื่อวานนะครับ สี่ คู่นะครับ ตายไป สอง คู่เข้าไป สอง คู่นะครับ ก็ภาพรวมเมื่อวานทั้ง สี่ คู่ก็เรียกได้ว่ายกกันไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครเลือกตามถูกคู่ก็ ถ้าได้บวกก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่ได้เลือกตามระหว่างมันโมกับโปรกิมก็ต้องกราบขออภัยด้วยสำหรับสองคู่นี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการสมัครสมาชิก วี วี ไอ พี เพื่อรับทีเด็ดนะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับ สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทั้ง ห้า คู่เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นคู่ในลีกฟินแลนด์ไวคาลิก้านะครับ จะเป็นคู่ระหว่างคูพีเอสเจอกับ เฮช ไอ เอฟ เค นะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามซาวอนซาโดเมตอารีนานะครับ จะเตะกันในเวลา สองทุ่มตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับคูพีเอสอยู่อันดับที่หนึ่งของลีกฟินแลนด์นะครับ แข่งไปทั้งหมด สิบสี่ นัด ชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่ง เกม ยิงได้ ยี่สิบสี่ เสียไป เก้า ประตู มีอยู่ สามสิบสาม คะแนนครับ ส่วนฝั่ง เฮด ไอ เอฟ เค อยู่อันดับที่ สิบสอง แข่งไปแล้ว สิบสี่ นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ไป เก้า เกม ยิงได้ สิบ เสียไป ยี่สิบห้า ประตู มีอยู่ เจ็ด คะแนนนะครับ ก็ทั้งสองทีมนี้เรียกได้ว่าผลงานบนตารางคะแนนแตกต่างกันอย่างสุดขั้วอีกหนึ่งทีมเป็นทีมจ่าฝูง อีกหนึ่งทีมเป็นทีมบ๊วยของตารางเลยนะครับ สถิติ head to head นะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็บ่งบอกเลยว่าคูพีเอสครับในรอบ สิบ เกมที่เจอกันเอาชนะไปได้ หก ครั้ง เสมอกันไป สี่ ครั้ง สิบ เกมหลังสุด เฮด ไอ เอฟ เค ไม่เคยเอาชนะคูพีเอสได้เลยนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเป็น เฮด ไอ เอฟ เค เปิดบ้านแพ้ให้กับคูพีเอสไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้าน คูพีเอส นะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้เรียกได้ว่าไม่มีเลยนะครับ เจ้าบ้านค่อนข้างจะฟูลทีมโดยที่จะมีทีเด็ดตัวแนวรุกอย่างทีมเวลเนนกับยีโร่จาวิเนนสองรายเป็นตัวทีเด็ดประจำทีมในวันนี้นะครับ ส่วนฝั่ง เฮด ไอ เอฟ เค สภาพความพร้อมในวันนี้รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดตัวแบนก็ไม่มีนะครับ วันนี้ เฮด ไอ เอฟ เค เนี่ย จะวางเซเกเยริโมเมนคาเล่นเป็นตัวสร้างสรรค์เกมนะครับ โดยที่หน้าเป้าวันนี้จะวางเอรี่มัคคาเนนจะลงล่าตักข่ายในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าผลงานบนตารางคะแนนแตกต่างกันอย่างสุดขั้วแต่ฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ต่างกันมากนักนะครับ คูพีเอสเนี่ยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะมา สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ คูพีเอส นะครับแพ้ให้กับคูปาไปด้วยสกอร์ สอง ประตูหนึ่ง ซึ่งเป็นเกมกระชับมิตรนะครับ ส่วนฝั่ง เฮด ไอ เอฟ เค ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะมา หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป สอง เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ เฮด ไอ เอฟ เค บุกไปเสมอมากับมาเรนฮามมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง นะครับ ซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้าน คูพีเอส ต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งนะครับ แต่ราคาไหลไปที่ลูกครึ่งควบสองนะครับ ซึ่งผมก็จะยึดราคาลูกครึ่งควบสองเป็นหลักละกันนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วด้วยผลงานต่างๆของทั้งสองทีมต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านดูดีและเหนือกว่า ทีมเยือนอย่างชัดเจนนะครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มที่ผ่านมา คูพีเอส จะยังไม่เปรี้ยงป้างมากนักนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะเก็บ สาม แต้มในบ้านได้นะครับ ซึ่งสถิติอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยนะครับ คูพีเอส ยามที่ได้เล่นในบ้านในฤดูกาลนี้จาก เจ็ด เกมนะครับ เอาชนะไปได้ หก แล้วก็เสมอไปเพียงแค่ หนึ่ง เกม ในรอบ เจ็ด เกมในบ้านที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยแพ้ใครนะครับ ยิงไป สิบห้า เสียไป สี่ ประตูเพียงเท่านั้นเองนะครับ สวนทางกับฝั่ง เฮดไอ เอฟ เค นะครับเกมเยือนทั้งหมด หก เกมที่เคยลงเล่นในฤดูกาลนี้ ชนะไปเพียงแค่ หนึ่ง เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง เกมนะครับ ยิงได้ เจ็ด เสียไปถึง แปด ประตูนะครับ จากสี่ตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าบ้าน คูพีเอส เหนือกว่าในทุกมิติในทุกด้านเลยนะครับ คู่นี้ถ้าจะเลือกทีมทำกำไร ผมขอเทใจไปฝั่ง คูพีเอส เจ้าบ้านลุ้นกินเต็มฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับ เป็นศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับ จะเป็นคู่ระหว่างบอนบี้ ไอ เอฟ เจอกับนอร์ทเจแลนด์นะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามบอนบี้สตาดิโอนนะครับ จะเตะกันในเวลา สามทุ่มตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านบอนบี้อยู่อันดับที่ห้า แข่งไปแล้วหนึ่งนัดชนะหนึ่ง แล้วก็ยิงได้หนึ่งนะครับ มีอยู่สามคะแนนส่วนฝั่งนอร์ทเจแลนด์ทีมเยือนนะครับ อยู่อันดับที่สอง แข่งไปแล้วหนึ่งนัดชนะหนึ่งนะครับ ยิงได้สอง มีอยู่สามคะแนนเหมือนกันนะครับ ซึ่งทั้งสองทีมเปิดสนามของลีกเดนมาร์กไปแล้วเนี่ย เก็บชัยชนะมาได้ทั้งคู่ เรียกได้ว่าผลงานก็เปิดหัวมาค่อนข้างจะดีทั้งสองทีมเลยนะครับ สถิติ head to head นะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ผลงานนี้แตกต่างกันอย่างลิบลับเลยนะครับ บอนบี้สิบเกมหลังสุดที่เจอกับนอร์ทเจแลนด์เนี่ยเก็บชัยชนะไปได้แปดนัดนะเสมอหนึ่งแล้วก็เป็นฝั่งนอร์ทเจแลนด์ครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันเนี่ย ก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมานะครับเป็นบอนบี้บุกไปเอาชนะนอร์ทเจแลนด์มาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้าน บอนบี้ภายใต้การคุมทีมของนิวเฟเดเซน รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่สองรายก็จะประกอบไปด้วยเควินเมซากับคาลบิยอกนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าบอนบี้จะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับโดยที่แนวรับก็จะมีโรสเตดคุมบัญชาการในเกมรับ กองกลางตัวรับครับคาดว่าจะใช้ลาโดเซวิตนะครับคู่ตรงกลางก็จะเป็นแคปิสกับเบลนะครับ ตัวปั้นเกมหรือว่าหน้าต่ำวันนี้จะใช้สลิมาเน่นะครับคู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นดิฟโควิดเล่นคู่กับเฮดลุนนะครับทีมเยือนครับนอร์ทเจแลนด์นะครับภายใต้การคุมทีมของเฟมิงเพเดเซนนะครับก็จะมีข่าวดีก็ตรงที่ ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเพิ่มเติมเลยนะครับวันนี้นอร์ทเจแลนด์จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีเคียนแฮนเซนเป็นกองหลังกัปตันทีมจะคุมบัญชาการในเกมรับนะครับตรงกลางสามคนก็จะมีบิสทรอปคิดเทนเซนและก็ดีโอแมนนะครับโดยที่สามแนวรุกวันนี้คาดว่าจะใช้แฮนเซนแอนแมนแล้วก็นวยมา จะเล่นไปสามแนวรุกในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าทั้งผลงานบนตารางคะแนนแล้วก็ ฟอร์มโดยรวมเนี่ยไม่ต่างกันมากนักนะครับบอนบี้ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสามเสมอหนึ่งแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่บอนบี้ครับเล่นเกมฟุตบอลยุโรปในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเจอกับโปกอนนะครับซึ่งเป็นบอนบี้เสมอกับโปกอนไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งส่วนฝั่งนอร์เจแลนด์ฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่นอร์เจแลนด์บุกไปเอาชนะโอเดนเซ่บีเคมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านบอนบี้ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับตอนนี้เนี่ยราคาไหลไปที่ราคาบอนบี้ต่อที่ครึ่งลูกผมก็จะยึดราคาครึ่งลูกเป็นหลักละกันนะครับซึ่งคู่นี้นะครับถ้าเทียบกันในเรื่องของราคาเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าราคาก็ค่อนข้างจะแปลกๆสักหน่อยนะนะครับเนื่องจากทั้งสองทีมเนี่ยฟอร์มดีทั้งคู่โดยเฉพาะบอนบี้ช่วงที่ผ่านมานะในเกมล่าสุดที่เจอกับโปกอนในศึกฟุตบอลยุโรปเนี่ยเกมนั้นเป็นโปกอนต่ออยู่ที่ครึ่งลูกแต่บอนบี้ทำผลงานได้ดีนะครับไปยันเสมอมาได้บวกกับสถิติ head to head ที่เป็นฝั่งบอนบี้คมอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับซึ่งเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่คาดว่าบอนบี้น่าจะเก็บสามแต้มในบ้านได้เนื่องจาก สถิติ head to head บ่งบอกเลยว่าบอนบี้มักจะทำผลงานได้ดียามเจอกับนอร์เจแลนด์เนี่ยเรียกได้ว่าคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางจริงๆนะครับถึงแม้ว่านอร์เจแลนด์เนี่ยจะอยู่ในช่วงฟอร์มดีเนี่ยแต่เวลามาเจอกับบอนบี้ทีไรนะครับมักจะแพ้เกือบทุกครั้งไปเลยนะครับดังนั้นคู่นี้ผมขอฝืนจากที่ราคาที่เปิดมาครึ่งควบลูกไหลลงมาที่ครึ่งลูกเนี่ยราคาไหลลงค่อนข้างจะแปลกๆไปสักหน่อย ผมขอฝืนไปฝั่งเจ้าบ้านบอนบี้ดูทรงแล้ววันนี้บอนบี้จะเก็บสามแต้มได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับไปกันที่ศึกสวิสซุปเปอร์ลีกนะครับจะเป็นคู่ระหว่าง เอฟ ซี ซิยงเจอกับยังบอยนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาร์ทิบิลองนะครับจะเตะกันในเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านซิยงอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วหนึ่งนัดชนะหนึ่งนะครับยิงได้สามเสียไปสองประตูมีอยู่สามคะแนนนะครับส่วนฝั่งยังบอยอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับแข่งไปแล้วหนึ่งนัดเนี่ยยิงได้สี่นะครับยังไม่เสียประตูมีอยู่สามคะแนนเท่ากันแต่ว่าผลต่างประตูได้เสียยังบอยดีกว่านะครับ ฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมนะครับเรียกได้ว่าทั้งสองทีมนี้ฟอร์มค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรนะ เอฟ ซี ซิยงนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าห้าเกมที่ผ่านมา ซิยงนะครับส่วนใหญ่เป็นเกมกระชับมิตรถึงสี่เกมมีหนึ่งเกมเนี่ยเป็นเกมเปิดลีกของสวิตนะครับซึ่งเป็นเกมที่ซิยงเอาชนะลูกาโนไปได้ด้วยสกอร์สามประตูสองส่วนฝั่งยังบอยฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะสามแล้วก็เสมอไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่ยังบอยบุกไปเอาชนะไรปายัสมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เป็นเกมยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนะครับซึ่งยังบอยเองก็มีเกมทางการไปแล้วสองเกมนะเป็นเกมเปิดลีกที่เอาชนะ เอฟ ซี ซูริกไปด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ กับเกมยูฟ่ากลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนอกนั้นสามเกมที่เหลือเป็นเกมกระชับมิตรเช่นเดียวกันนะครับ คู่นี้เนี่ยเรทราคาเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างยังบอยต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับก็คู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้นะครับ คู่นี้นะครับผมจะไปฟันธงและให้ทัศนะกันที่ไลน์นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้ครับ เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับไปกันที่ลีกสวีเดนออลสเวนคานนะครับจะเป็นคู่ระหว่างฮัคเคนเจอกับเยอร์การ์เด้นนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามบาวิด้าอารีนานะครับจะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านฮัคเคนอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสิบสี่นัดชนะเก้าเสมอสี่แพ้ไปหนึ่งเกมยิงได้สามสิบสองเสียไปสิบเก้าประตูมีอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนนะครับส่วนฝั่งเยอร์กาเดนอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสิบห้านัดชนะเก้าเสมอสามแพ้ไปสามเกมยิงได้สามสิบสามเสียไปสิบประตูมีอยู่สามสิบคะแนนนะครับสถิติ head to head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เคยเจอกันนะครับ ฮัคเคนเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งครั้งเสมอกันไปหนึ่งครั้งแล้วก็แปดครั้งเนี่ยเป็นฝั่งเยอร์กาเดนเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าผลงานสถิติ head to head เนี่ยเทไปฝั่งทีมเยือนอย่างเยอร์กาเดนอยู่ฝั่งเดียวเลยนะนะครับ มีเพียงหนึ่งเกมเนี่ยที่เยอร์กาเดนเสียท่าพลาดพลั้งแพ้กับฮัคเคนไปนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วเป็นฮัคเคนเปิดบ้านแพ้ให้กับเยอร์กาเดนไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านฮัคเคนภายใต้การคุมทีมของเพอร์ฮอกโมนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนเพิ่มเติมนะครับ นอกจากเซว่ายังมีอาการบาดเจ็บอยู่สองรายติดค้างอยู่ก็จะเป็นโยนาธานลาชิดกับยอนไฟเบิร์กนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าฮอกโมกุนซือของทีมจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีอีแวนฮอฟแลนด์คุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนนะครับก็จะมีกุสตาฟเบอร์เกรนไรกาดเจนเซ่นและก็ซามูเอลกูตัฟสันนะครับสามแนวรุกครับตัวริมเส้นก็จะมีแบร์ทูกาดกับเรียวเบงสันนะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้จะใช้อเล็กซานเดอร์เยเลเมเยฟศูนย์หน้าดาวซัลโวตัวเก่งของทีมที่ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้วสิบสี่นัดกดไปถึงสิบสี่ประตู จะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเยอร์การ์เด้นภายใต้การคุมทีมของคิมเบิร์กสแตนสภาพความพร้อมในวันนี้จะมีแบ็กซ้ายตัวเก่งของทีมมีอาการบาดเจ็บอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นเอเลียสแคกนะครับก็จะมีรายเดียวที่มีอาการบาดเจ็บนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าเบิร์กสแตนกุนซือของทีมจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีแคลมาเอ็กดันคุมบัญชาการในเกมรับนะครับตรงกลางสามคนก็จะมีเอมมานูเอลแบนด้า แฮมปัสฟินเดลแล้วก็แมกนุสอิลิกเซนนะครับสามแนวรุกนะครับวันนี้คาดว่าจะใช้แฮร์ริสลาเดตินัชวิกตอร์เอ็ดเวเซนแล้วก็กุสตาฟวิกเฮมจะเล่นเป็นสามแนวรุกในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เป็นสองทีมที่ฟอร์มดีของลีกสวีเดนในชั่วโมงนี้เลยนะครับ เจ้าบ้านฮักเคนฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอสาม ห้าเกมหลังสุดฮักเคนไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเรียกได้ว่าผลงานกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยทีเดียว เกมล่าสุดเป็นเกมที่ฮักเคนนะครับบุกไปเอาชนะซาวามาได้ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเยอร์การ์เด้นนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดเรียกได้ว่าเป็นฟอร์ม perfect ten จริงๆห้าเกมหลังสุดเก็บชัยชนะมาได้ทั้งห้าเกมรวดเลยนะครับแล้วก็ทั้งห้าเกมเนี่ยเป็นเกมการเล่นแบบทางการทั้งหมดเลยนะครับไม่มีเกมกระชับมิตรเลยนะนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เยอร์การ์เด้นเล่นศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกบุกไปเอาชนะริเยกามาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าผลงานกำลังดูดีจริงๆเลยสำหรับเยอร์การ์เด้นทีมเยือนนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยในเกมวันนี้นะนะครับผมยังชอบเทใจไปฝั่งทีมเยือนอย่างเยอร์การ์เด้นมีสถิติสองตัวที่บ่งบอกว่าวันนี้เยอร์การ์เด้นน่าจะมาเก็บสามแต้มได้นะครับตัวแรกเนี่ยเป็นสถิติ head to head นะนะครับอย่างที่บอกสิบเกมที่เจอกันเนี่ยเยอร์การ์เด้นเก็บชัยชนะไปถึงแปดเกมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นฟอร์มการเล่นนี่แหละครับที่เยอร์การ์เด้นเนี่ยยังรักษาผลงานอันแข็งแกร่งไว้อย่างดีเยี่ยมนะครับจากห้าเกมชนะมาห้าเกมรวดเลยนะครับเสียไปเพียงแค่สองประตูจากห้าเกมนะครับแล้วก็ clean sheet ได้ถึงสามเกมนะครับจากห้าเกมที่ผ่านมากดไปถึงสิบห้าประตูเลยทีเดียวนะครับนั่นบ่งบอกได้เลยว่าทั้งเกมรับและเกมรุกของเยอร์การ์เด้นตอนนี้ก็กำลังฟอร์มแจ่มเลยทีเดียวดังนั้นคู่นี้ถ้าจะเลือกเชียร์นะครับผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเยอร์การ์เด้นผมอ่านว่าวันนี้เยอร์การ์เด้นน่าจะไม่แพ้นะครับแล้วก็ดูทรงแล้วน่าจะบุกมาเอาชนะฮักเคนได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับเป็นศึกนอร์เวย์ทิปเปลิเกนลีกนะครับจะเป็นคู่ระหว่างซานเดฟยอร์ดเจอกับโมนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามลีลิสอารีนานะครับจะเตะกันในเวลาห้าทุ่มตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านซานเดฟยอร์ดอยู่อันดับที่สิบเอ็ดแข่งไปแล้วสิบสามนัดชนะห้าเสมอสองแพ้ไปหกเกมยิงได้ยี่สิบสามเสียไปยี่สิบหกประตูมีอยู่สิบเจ็ดคะแนนนะครับส่วนฝั่งโมอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสิบห้านัดชนะสิบเสมอสามแพ้ไปสองเกมยิงได้ยี่ สิบเก้า เสียไป สิบสาม ประตูมีอยู่ สามสิบสาม คะแนนนะครับสถิติ head to head นะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับซานเดฟยอร์ดเอาชนะไปได้ สอง นัด เสมอกันไป หนึ่ง นัด แล้วก็เป็นฝั่งโมนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด เจ็ด นัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเป็นโมเปิดบ้านเอาชนะซานเดฟยอร์ดไปได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูหนึ่งนะครับสถิติอีกหนึ่งตัวนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับคู่นี้เนี่ยสิบเกมหลังสุดที่เคยเจอกันนะครับมีสกอร์ต่ำเกิดขึ้นเพียงแค่หนึ่งเกมนะครับนอกนั้นเนี่ยเก้าเกมเนี่ยมีสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับสังเกตสกอร์สูงนะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็น หก หนึ่ง สี่ สอง สาม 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 หนึ่ง ห้า ศูนย์นะแล้วก็ มีเกม สาม หนึ่ง ทั้งสองเกมหลังสุดด้วยเรียกได้ว่าสกอร์สูงเนี่ยคู่นี้จด list แล้วก็เตรียมกดบิลรอได้เลยนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านซานเดฟยอร์ดภายใต้การคุมทีมของอิริกโอเดกาดนะครับ สภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่มีชื่อของซานเดลโมฟอสนะครับนักเตะหนึ่งเดียวที่มีอาการบาดเจ็บ โดยที่วันนี้ครับซานเดฟยอร์ดจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีควินเจนเซ่นคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็จะมีอเล็กซานเดอร์สัน นิวสัน ฮามิดซิง แล้วก็วิลเลียม คูโตวิชนะครับสามแนวรุกในวันนี้คาดว่าจะใช้โมเมดออฟคีลุตเทวเตอร์ แล้วก็ดิเวอร์เวกาจะเล่นเป็นสามแนวรุกในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับโมภายใต้การคุมทีมของเออร์ลิงโมนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้จะไม่มีชื่อของเอริกแอนเดอร์สันก็จะมีหนึ่งรายที่มีอาการบาดเจ็บเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าเออร์ลิงโมกุนซือของทีมจะวางระบบ สาม ห้า สอง นะครับแนวรับก็จะมีเอริกอัลเกนคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็จะมีเออร์ลิงคุนซอนเซเวิร์ดแมนสเวิร์กแล้วก็เอมิลเบลวิกนะครับคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะใช้ ลาฟิกเชคนีนี่จะเล่นคู่กับดาวิดดาโทโฟฟาน่าศูนย์หน้าดาวซันโวของทีมจะลงล่าตาข่ายคู่กันนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่า ผลงานบนตารางคะแนนกับฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรนะครับ เจ้าบ้านซานเดฟยอฟฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่ซานเดฟยอร์ดบุกไปเอาชนะ เอฟ เค เจิฟมาได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งโมฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอสอง ห้าเกมหลังสุดโมยังไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับรวมไปถึงสิบเกมด้วยนะครับนี่ฮะสถิติสิบเกมของโมเนี่ยชนะไปได้แปดแล้วก็เสมอไปสองเกมสิบเกมหลังสุดโมก็ไม่เคยแพ้ให้ใครเช่นเดียวกันซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่โมนะครับเปิดบ้านเอาชนะเอฟบอกทีมจากสวีเดนมาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบคัดเลือกนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ ทีมเยือนอย่างโมนะครับบุกมาต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับซึ่งคู่นี้นะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าผมเทใจไปฝั่งทีมเยือนอย่างโมอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากสถิติหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับซานเดฟยอร์ดนะครับยามที่ได้ลงเล่นในบ้านในฤดูกาลนี้จากห้าเกมนะครับ ซานเดฟยอร์ดไม่เคยชนะใครในบ้านได้เลยนะครับเรียกได้ว่าฤดูกาลนี้ซานเดฟยอร์ด มีผลงานการเล่นในบ้านย่ำแย่จริงๆนะครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมเสียไปถึงสิบสามประตูนะนะครับส่วนฝั่งโม หกเกมในการเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้ชนะไปถึงสี่นะครับแล้วก็เสมอไปสองเกมเกมเยือนของโมไม่เคยแพ้ใครนะครับยิงได้เก้าเสียไปสามประตูผลงานสวนทางกันจริงๆครับสำหรับสองทีมนี้รวมไปถึงภาพรวมฟอร์มการเล่นโดยรวมด้วยแล้วก็สถิติ head to head ทั้งหมดเทไปฝั่งโมทีมเดียวเลยนะครับดังนั้นคู่นี้ผมยังย้ำว่าโมวันนี้มีดีมากๆนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่โมลุ้นเม็ดที่สองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งห้าคู่ที่ผมฟันธงไปนั้นจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับทั้งห้าคู่ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับ คูพีเอส กับ เฮดไอเอฟเค ผมเลือกต่อไปที่ คูพีเอส คู่ที่สองครับบอนบี้กับนอร์เจแลนด์ผมเลือกต่อไปที่บอนบี้คู่ที่สามครับซิยงเจอกับยังบอยนะครับคู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดคู่นี้ก็ลองแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ คู่ที่สี่ครับฮัคเค่นกับเยอร์การ์เด้นคู่นี้ผมยังชอบทีมเยือนอย่างเยอร์การ์เด้นในราคาเสมอและคู่ที่ห้านะครับซานเดฟยอร์ดเจอกับโมคู่นี้ผมขอเลือกต่อโมที่ราคาครึ่งควบลูก กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ